สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็จะพามาดูในส่วนของ โรงแรมอมารีหัวหินเนาะเอาเป็นว่าดูในส่วนของ ที่คนชอบมาใช้บริการก็คือ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า สระว่ายน้ำนะคะ นี่สระว่ายน้ำนะ นี่เขาก็มีข้อปฏิบัติสำหรับสระว่ายน้ำนะก็คือ เปิดให้บริการ 7 โมงถึง 9 โมงนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ว่ายน้ำแต่เช้าเลย <laughs> สระเขาใหญ่มากแล้วก็จะมีที่นั่งเยอะมากเนาะ แต่แอดลองเดินไปทางโน้นแล้วนะคะ มันไม่สามารถที่จะ ทะลุไปหาดตะเกียบได้เนาะมันต้องเดินไปทางนู้นนะคะ ไม่แน่ใจเนาะรปภ.บอกก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ก็พามาดูสระแล้วกันเนาะก็ ที่พักก็จะ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ก็ ดูตาม ที่ Booking ได้นะคะ ว่าราคาห้องเขามีหลายประเภทนะว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะ อันนี้เดินไปได้ไหมโอ้เดินไปได้นะคะ โอ้เราเดินได้นะคะ นี่ เราจะได้เห็นมุมนะคะ มุมทะเล สูงเลยค่ะ สูงเลย ตอนนี้ 7:30 นะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว โอเค ก็เริ่มมีคนมาว่ายน้ำแล้วนะคะ ก็ว่ายน้ำ เริ่มมีคนว่ายน้ำแต่วันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะเนาะแต่นี่จะเป็น วันจันทร์แล้วนะคะ ก็คนเขาก็เริ่ม กลับไปทำงานแล้วนั่นก็จะเป็นล็อบบี้หลักแล้วก็ฝั่งนั้นก็จะเป็นโรงแรมเนาะ แอดไม่ได้ทานอาหารเช้านะคะ เพราะว่า ไม่ได้จองที่พักเป็นแบบ รวมอาหารเช้าเนาะ เดี๋ยวจะเดินออกไปนะคะไปดู น้ำตกสวยมากก็ ต่างชาติค่อนข้างเยอะทีเดียว ก็หวังว่าทุกท่านคงจะชอบที่แอดรีวิวนะคะ นี่ ตอนนี้ก็ จะลงไปแล้วเนี่ยสวยแอดชอบตรงนี้นะ เด้อชอบมาก นี่แอดชอบตรงนี้ นี่สวยไหมนี่ตรงนี้แอดชอบเดินแบบว่ามันมีน้ำตก ก็หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ